มารินอสนั้นอยู่ในชุดเสื้อน้ำเงินกางเกงขาวนะครับ ธีราทรให้บอลมาโอกิฮาระ
นะครับทาคุมะโอมินามินะครับเกมที่เจอกันในเจลีกนัดที่ผ่านมาที่มารินอสชนะได้นี่โอมินามิทำเข้าประตูตัวเองครับ
เปลี่ยนออกไปที่ธีราทรด้านซ้าย มาโกจูเนียร์ขยับแล้วให้มาลูกนี้ ไม่มีธงด้วย โอนมินามิเปิดติด ลุงก้าคิดะ ให้ธีราทร เพื่อนไม่ขยับต้องคืนกลับมาฮาทานากะเปิดมาให้กับธีราทรเล่นกันสั้นๆแล้วก็คืนกลับมาที่
ฟาวด้วยจังหวะนี้นะครับแล้วมารินอสทุ่มเร็วเข้ามาเลยครับ
ธีราทร มาให้
นะครับแต่น่าเสียดายที่ไม่ถึงบอลจังหวะเมื่อสักครู่
บอลของมารินอสโดยคิดะเก็บได้ ไหลบอลต่อมาธีราทร บอลกลับไปตั้งกันใหม่ที่ธีราทร พาขึ้นไปแล้วเปิดลูกนี้ย้อนแบบเน่งๆยิงโอ้โห เปิดลูกนี้มาเสาไกลได้โมงเน่งๆแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเป็นประตูขึ้นนำ1-0จากยามาชิตะนะครับโอ้โห KASHIWA REYSOL บุกมานำแล้วครับ
ออกนำไวเลยครับเกมนี้สำเดือน และต้องดูว่าจังหวะสุดท้ายนี่บอลไปโดนยัง
คิมซึงเกล บอลทะลักมา จะได้ทำเกมบุกธีราทรหลอกได้ดีครับ ธีราทร เปิดเข้ามาโอกิฮาระ คืนกลับไปตั้งที่ธีราทร ให้มาวาตานาเบะออกซ้ายธีราทร จับหนึ่งจังหวะไหลมามาโกจูเนียร์ต่อมาให้ธีราทรมาแต่โดนสไลด์ออกไปได้ก่อนครับ โอ้โหธีราทร เปิดเข้ามาก็โดนโมงสกัดออกไปแถวสอง ธีราทร เอาครับได้บอลขึ้นไปธีราทรจะเล่นสั้นไหม เอาไหลมาไม่รู้กันกับเพื่อนครับโอเกียระไปชะงักก่อน บอลขึ้นลูก้า โอ้ลูก้าเล่นสั้นๆแต่ว่าโดนดักเอาไว้ได้ เปิดติดครับธีราทร20 นาทีผ่านนะครับ มารินอส ทำเกมบุกขึ้นมา ธีราทร ยังไปเรื่อยๆธีราทรเปิดลูกนี้เอลิกเอาบอลลงแต่ล้ำหน้าโอ้โห ให้มากอสเป็นตัวหลอกนะครับ
โอ้จังหวะนี้นี่
มงมาทะลักเข้ามาทางธีราทรได้ซ้ายซ้ายแล้วเปิดเข้ามาก็ยังโดนโมงสกัดได้ครับโดยโอมินามิ โอ้โหวิถีมันเข้ากรอบแน่ๆ Theerathon เอริกพลิกแล้ว ไหลออกไปให้กับ Theerathon เข้าช่องมากอส Theerathon โอ้โหมันไปเข้าขวาครับขาให้มาโอกิฮาระ Theerathon ซ้ายแล้ว Theerathon ดึงจังหวะไว้ ไหลละ เลือกวางออกไปที่ Theerathon ด้านซ้าย มีทางมากอสจูเนียร์วิ่งฉีกทำทางแล้วให้มานิดนึง มันไปติดขาแล้วลำบากหน่อย ออกบอลทางซ้ายครับให้กับ Theerathon คิดะ ขึ้นมาคริสเตียโน่ไหลบอลออกมาทางด้านขวาไม่พยายามวนไปวนมาครับคิตาซึเมะแต่ว่าเสียบอลให้กับทาง
ป่านี่โอลุงก้านี่ก็เกือบที่จะยิงได้ครับแต่มันล้ำหน้าไปก่อน
บอลของ Theerathon มาร์กอสจูเนียร์
ริมเส้นของมารินอสครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับ
หมายครั้งหนึ่งครับ Theerathon ให้บอลออกไปทางด้านซ้ายโอเกละ ลูกนี้ติดเอาบอลกลับมาบุกเร็ว Theerathon ให้มากอส อยู่นะครับ ไหลบอลมา Theerathon ให้สั้นๆโอเคละโดนแล้วลูกนี้วิ่งมาอ้อมมาแต่ว่าก็ ขึ้นหน้ามาไม่ถึงไมเคิลโอลุงกา Theerathon ให้คิดะ ออกบอลวงนะครับกับจังหวะเลี้ยงลาย Theerathon มากอส เปิดยอดขึ้นมาอีกทีนึง
นี่เขาเจ็บหนักครับเพิ่งกลับมาได้ในเกมเจลีกนั้นล่าสุดแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้เลย
โอกิฮาระออกไปที่ Theerathon Theerathon ยังไม่เปิดครับเน้นชัวร์ ต้อง ออกไปที่ Theerathon คืนกลับมาฮาทานากะ คืนมาทางด้านซ้ายครับ Theerathon กระชากเอง Theerathon เปิดยอดโด่งมาเข้ามือของคิมซึงกิวอีก
เปิดเข้าไปนี่คิมซึงกิวรออยู่เลยครับลูกเปิดของ Theerathon ใน ครึ่งแรกก็มีโอกาสที่เติมขึ้นได้เปิดนะครับ
ทางออกมาทางซ้ายจะให้ Theerathon ตวัดด้วยขวาเข้าไป โดนมงตรงกลางเลือกหยอดออกมาที่ Theerathon โอ้โหอารมณ์บอลนี่แบบนิ่งสนิทเลยครับ Theerathon ไหลวัตานาเบะ ให้ช่อง Theerathon โอ้โหช้าแล้วก็จ่ายไปติดนะอีกไหลให้มากอสเลยมา Theerathon ออกซ้ายโอกิฮาระเบิ้ลมาเสาไกลก็ให้มาที่มากอส ออกมาที่ Theerathon คืนกลับมาโอกิฮาระโอ้โห แปรลูกนี้ก็ยังไปติดเซฟของ
โอกิฮาระนี่ ไปตรงตัวนะครับ
มาใหม่อีกครั้งหนึ่งโด่งโด่งเข้ามามงได้แต่ว่าลูกนี้เคลียร์ทิ้งออกไปครับ Theerathon
เฉพาะเกมรับ
Theerathon เปิดขึ้นหน้ามาสวยมากเอาละครับมากอสแม่นไหมแม่ย้อนป่าวาตานาเบะออกมาซ้าย Theerathon แทงขึ้นหน้าไปโอกิฮาระ
สำหรับมารินอส
มากอสให้ Theerathon โอกิฮาระไม่ผ่านอีกแล้วแต่เมะเปิดเข้ามาคริสเตียโน่เจอ Theerathon เข้าไปร้องโอ๊กเลย
ดูจังหวะนี้ผู้ตัดสินนี่จะให้ใบอะไร Theerathon หรือเปล่าครับ ต้องตัดไว้ก่อนของ KASHIWA REYSOL แต่ละคนนี่เร็วๆทั้งนั้นครับทั้งเอซากะโอดุงก้า เขาก็มีสถิติ
คืนกลับมาตั้งกันใหม่ บอลออกซ้าย Theerathon เปิดยอดเข้าไปก็โดนโหม่งสกัดออกมา เปิดขึ้นมาเอาครับได้แม่นด้วยคริสเตียโน่เปิดติด Theerathon โอกิฮัน บอลออกซ้าย Theerathon ฝากบอลมากอสให้ Theerathon เปิดเข้าไปลูกนี้ได้โหม่งเอริกมาก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ ข้ามคานออกไปอีก
จังหวะ
เลย บอลตกมา Theerathon แตะจังหวะเดียวให้โอกิฮาระ โยกแล้วคืนมา Theerathon ยังเอาตัวรอดได้ไม่แม่นเลยครับลูกนี้ Theerathon บ้าง ค่อยๆพาขึ้นมามองข้างหน้าหาเพื่อนอยู่ครับ บอลออกซ้าย Theerathon ยัดเข้าไปให้โอกิระจะให้กับ Theerathon ได้แล้วครับเอาครับ Theerathon เข้ามาตรงกลางธีดาให้ Theerathon ก็คืนมามากอส โอกิฮาระเปิดมาที่ Theerathon เอาลงได้สวยแล้วก็มาเปิดติดครับไมคิดะ ขวางมาที่ Theerathon ล็อกนิดนึง เลือกขวางเข้าไปตรงกลางมากอสโอกิฮาระจิ้มมาให้กับ Theerathon เปิดยัดเข้าไปโดน Theerathon ลากเข้ามาตรงกลางแล้วก็วนกลับไปใหม่ไหลมาให้กับโอเกียระเลี้ยงลายได้ดีละ ให้ Theerathon จะเลือกเปิดข้ามลายเลยไหม มาแต่ว่ามันล้ำหน้าอยู่ครับเลยให้ไม่ได้ Theerathon อีกทีหนึ่ง วาตานาเบะหยอดมาให้กับ Theerathon ด้านซ้าย มากอส Theerathon ประคองให้ Theerathon แล้วเข้าช่องมาได้สวยครับโอเกียระตวัด
โอไนวูนะครับเอดิก้าจูนิโอ
โอ้โหดักได้ดีครับ Theerathon ไหลมา Theerathon ซ้าย ยัดเข้ามาตรงกลางกลับมาที่ Theerathon ใหม่
มารินอสที่ยิงได้แม่นยำกว่าครับเอาชนะมาได้
Theerathon เปิดขึ้นหน้ามาจะให้กับไมดะได้ครับไมดะใช้ มากอสให้ Theerathon เปิดติด ตวัดออกซ้ายมา Theerathon ข้างหน้ายังไม่ขยับให้มาไหลมาให้กับไมดะไม่ล้ำไมดะเปิดมาก็ยังติดอีก โอลุนก้าเปิดลูกนี้ก็ช้าครับ Theerathon ถึงก่อน ครึ่งแรก Theerathon จะให้กับไมดะ ได้ทุ่ม เข้ามาให้มากอส ให้ Theerathon คืนกลับไปที่คิดะออกซ้าย Theerathon วันนี้ได้บอลเยอะจริงๆครับ Theerathon เลือกเข้ามาตรงกลาง หาจังหวะยังเข้าทำอยู่ครับให้มาที่จุนอามาโนะ มาที่ Theerathon เปิดมาให้กับอามาโนะหลุดมาหาครับอามาโนะโอ้โห ลูกนี้ ทิศทางน้ำ
วิ่งเบรกนะครับพักดื่มน้ำโอ้โหวันนี้ที่
เดินหน้าลุย Theerathon เบิ้ลมาโอ้โหว่างๆเลยครับเอาครับจังหวะนี้หาโอกาส และออกมาทางซ้ายที่ Theerathon เปิดลูกนี้ไม่ทะลุ Theerathon เอาบอลกลับมาบุกได้ใหม่ครับเอาครับเปิดแม่นไหม Theerathon เปิดลูกนี้ติดครับแต่ยังโอมินามิออกขวามาคิตาซึเมะหลบได้คิตาซึเมะยังไปได้โอ้โหความแข็งแรงครับมา หยอดโด่งๆขึ้นหน้าไปติด Theerathon อ้าวได้บอลมาครับคริสเตียโน่ขวางเข้ามาคาชิกาวะ ออกบอลเร็วครับให้กับ Theerathon ไหลบอลมามากอส นากะ ออกมาที่ Theerathon วันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีมากที่สุดในการได้บอลนะครับ Theerathon จะวางไหมเปิดขึ้นมาให้มากอสจับบอลไม่อยู่บอลไป Theerathon พยายามจะเข้าไปแย่งแล้วลูกนี้จิ้มคืนมาได้ให้กับคิดะ มาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับมารินอสให้มันรู้ไปว่าบุกแล้วจะไม่ได้มาที่อามาโนะ Theerathon หยอดมาให้กับอามาโนะ ตวัดด้วยซ้ายเข้ามาเลยลูกนี้แม่ก็ยังไม่ได้โอ้ในวูยิงอีกที ซ้าย Theerathon ไปเองใกล้ๆเส้นแล้วหยอดเข้ามาได้โมงโอ้โหยังไปตรงตัวอีก เลือกออกซ้าย Theerathon คล้องเข้ามาแล้วเข้ากลางไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้น อามาโนะชิงให้ Theerathon ไปไม่ได้แล้วฝืนเล่นได้ยังไม่ออก คืนมา
ก็ไม่ธรรมดา
เอาไงครับ ตกลงกันได้เลยไหม Theerathon จุนอามาโนะ มากอสจูเนียร์ คิดะ Theerathon คืนคิดะออกซ้ายได้แอสซิสต์ไหม สายลูกนี้เข้ามาเลยมาครับยังได้บอลอยู่ อามาโนะ Theerathon เปิดมาให้กับโอไนวูแต่ว่าแม่ลูกนี้เผื่อเยอะ Theerathon ยอดโด่งๆขึ้นหน้ามาเอริก้าตวัดเข้ามาตรงกลางเกมรับนะครับมง Theerathon ฝากบอลมาหาธานากะคิดะ โคยเกะ Theerathon เอาครับโคยเกะหลุดมาโคยเกะเปิดมาเอริกไม่โดนแต่ยังมาที่โอไนวู
หลอกทั้งแผงหลังของเลโซแล้วนะครับแต่ยังกลับมายิงตำแหน่งกันได้ดีครับ
เอริกโดนบายาวขึ้นไป ไม่มีอะไรครับเก็บได้ Theerathon ออกมาโคยเกะ คือ บอลกลับมาอยู่ที่ Theerathon ตอนนี้มาอยู่ตรงกองกลางแล้วนะครับแล้วไหลออกมาให้กับฮาทานากะ ยอดไปมีไหมทางด้านซ้าย Theerathon เปิดด้วยซ้ายโค้งเข้ามาเลย ยังได้อยู่ครับทานากะ ออกซ้าย Theerathon ฝากบอลให้กับโอไนวูและจิ้มคิดะออกมาที่ Theerathon ด้านซ้าย ยังไม่เปิดครับเอาละครับดึงโอ้โหตอนนี้ทางมันเริ่มตันแล้วครับ ต้องคือ ออกมาที่ Theerathon ใหม่ ฝากบอลมาสั้นๆแต่ว่าจังหวะนี้คือ ออกมาที่ Theerathon เอาครับแต่งจังหวะหนึ่งแล้วเปิดเข้าไปโดนมงสกัดได้คริสเตียน ออกซ้าย Theerathon ยัดเข้าไปตรงกลาง ทุ่มมาโอลุงก้าปล่อยออกได้ทุ่ม มีหงุดหงิดนี่ครับก็โอลุงก้า
ปีนี้เจอกันมา2แมตช์แล้วครับ Theerathonบุญมาทันครับไม่มีกลัวอยู่แล้ว
ได้ทุ่ม คาวากุจิทุ่มมา เสียบอลไหมคริส Theerathon ให้ไม่ดี
เกมนี้
จะยันประตูให้ได้ ไหลบอลมาอามานกของได้สวยสายเขา Theerathon ให้มิซึนุมะให้แม่ ให้เร็วไปหน่อยครับ
เจ้าตัวก็โมโห
ยาโก้อีกครั้งหนึ่ง Theerathon ยัดเข้ามาตรงกลางบอลหยุด เลือกออกซ้ายมา Theerathon เปิดเข้าไปไม่แม่นอีกเหมือนเดิม Theerathon ให้โอไนวู เป็นครั้งสุดท้ายแน่ๆแล้วครับของทางฝั่งมารินอส Theerathon ต้องโยนแล้วครับโยนลูกนี้ลึกเข้าไปโดนมงสกัดได้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ90 นาที